มาครับ มื้อนี้พ่อกับลูกสิมาผัดมาม่าครับ เมนูที่ลูกขอมา ปึ๊บ มาเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวละ เดี๋ยว เปิดไฟก่อน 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 มา บัดนี้
พ่อ
เอาเนี่ยก่อน เอาเนี่ยก่อน โอเค โอเค
เอาก่อนเหรอ
เอานี้ก่อน
ไฟมา
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง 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 แป๊บนึง
เว้ย มันจะมาใส่แล้ว พอแล้ว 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 พอแล้ว
เอา พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ครับ ครับ
มานั่งนำเนี่ยบัดนี้
ไอ้ตุ่มไข่
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง
ว่าเอาไข่ เอาไข่
ไข่มาใส่ได้ป่ะนี่ โอเค ไข่ใส่เลย เดี๋ยวมัน
เอาไข่เย่ เอาไข่
ครับ ถ้าสองมือบ่เซียน ต้องเอามือเดียว ลงไปเลย เน้นไข่นะ เน้นไข่เอา เน้นไข่ไปเลย
เดี๋ยวไม่ใส่ไข่
โอ้ ล้นหลาย
เดี๋ยว โอ้ ทำให้
หืม
ผมไม่ชอบทำให้
ที่ไหน
ลองเลย
เดี๋ยว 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 นี่คือ โอเค
เดี๋ยวทำให้แล้ว
ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย
พ่อ อีลาทำให้
ใส่เลย ใส่เลย โอ้โห คือเฮ็ดเป็น
เออ เออ เออ
คือเฮ็ดเป็นปะ มา เบิดละ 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 โอเค
เดี๋ยว
อีกลูกนึง อ่ะ
ทำให้อยู่
โอเค โอเค โอ้ คือเฮ็ดเป็นปะ แกะอีก เอามาแกะอีก แกะอีกนะ โอเค ใส่นี่ ใส่นี่
พ่อ เอานี้
แล้วนี่บ่ อ่ะ
เอานี้เอง เราไปชอบทำให้ไม่ใช่เหรอ
เอาเด้อ เด้อ เด้อ
เดี๋ยว
มา ขั่วมันเข้าไป ขั่วมันเข้าไป เดี๋ยวบ่ โอเค ขั่วมันเข้าไปเลย
ยาย ไม่ชอบทำให้อยู่
เอาไข่หลายๆ เลย เอาไข่หลายๆ
ยา ไม่ชอบทำให้
เอา ทำ ทำ ทำเนาะ
พ่อ อย่าไปทำให้
เนี่ย โอ้โห ยังร้อนเลย เหงื่อออกแล้ว นี่กำลังได้ที่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องทำให้
ทำด้วยกัน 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 ทำด้วยกัน
ไข่ดาวอร่อยชอบมาก ไม่ใช่ไข่ทำแล้ว
โอเค
เลย มันไข่ดาวไม่ถูกไหม ไม่รู้เลย ไปเลย ไปเลย ไปเลย
อันนี้ก็มี ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มา เอาเส้นมาไปเลย เอาเส้นมาลงแล้ว
จะเอามาทำเส้นลงไปบนมาม่าเนี่ย ไม่สวย อันนี้เป็นสเก็ตเดียวเนี่ย
โอ้โห โอเค ใส่เลย ไม่เป็นไร ใส่เลย
มะนาวอันเนี้ย
มะนาว เดี๋ยวก่อน เอาเส้นมา เส้นมาเร็ว
เอาเส้นมานี่
เอาเลย หมดเลย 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 ลงมาแล้ว นี่ไง ลงไปหมดเลย หมดเลย หมดเลย หมดเลย
โอเค โอเค เอาทำไปไหน
เอาบน บน บน บนโถ โอเค
ไม่ได้ ไม่
เอาไป อ่ะ นี่ไง
จะทำให้ จะทำให้
โอเค เอา
อย่า
มา บัดนี้ นี่เลย
ใส่ผัก พ่อ ใส่ผักเลย ใส่ผัก ใส่ผัก
ใส่ผักหน่อยค่ะ ผักนะจ้า ผักลงไปเลยจ้า
มันอร่อยเคียบ
ชึบ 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 นี่ไง หน่อยนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง นี่ละ เดี๋ยว นี่เลย ชั่ว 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 นี่เลย โอเค พอแล้ว ผัก มาปรุงเข้าไป รส เอาใส่เลย อีกเลย อีกเลย โอเค
เดี๋ยวทำให้อยู่
อันนี้พอแล้ว
พอแล้ว
จ้า เอาน้ำมะนาว มะนาว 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 มะนาว
มะนาว มะนาว
มะนาว มะนาว
พ่อ เดี๋ยวพี่ชอบหามะนาวให้
ไอ้ละ ไอ้ละบีบใส่ บีบ บีบ
บีบให้
อ่ะ บีบไปแล้ว บีบลงไป บีบลงไป โอเค คนก่อน คนก่อน มันสิไหม้ คนก่อนเร็ว มา มันสิไหม้เร็ว คนก่อน คนก่อน จึ๊บ ไหม้บ่บัดนี้ อื้อหือ โอ้โห
โอเค พ่อไปกินน้ำแล้ว
ไปใส่ ไปใส่
เดี๋ยวกินน้ำ
เอามาใส่เครื่องปรุงอีกหน่อยหนึ่ง เครื่องปรุงมันอีกหน่อยหนึ่งเด้อ
โอ้ มันอร่อยจัง
โอเค เอาอันเดียวพอ ลูกสาวสิกินบ่ได้ เอา พอ มา เข้ามาบัดนี้ ฮึบ ฮึบ เอาไปเฮ็ดหยังจังซั่น <laughs> โอ้ คือแล้วบัดนี้ แป๊บนึงนะครับ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เดี๋ยวให้ซิมได้บัดนี้ ซิม ซิม
พ่อบอกไม่ได้นะ
ซิม ซิม
ไม่ได้
พอแล้ว ใส่แล้ว เอาใส่แล้ว พ่อใส่แล้ว ซิมบ่ ซิมมึงดู ซิมมึงดู โอเค พอแล้ว
พอแล้ว
ปิดไฟ ปิดไฟ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ชอบ
ปิดไฟแล้ว บ่หัว